ทุกคนครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะดำดิ่งลงไปในประเด็นสำคัญที่ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ตัวใหม่ป้ายแดงที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ สามารถเรียนรู้และเหนือชั้นกว่า iPhone สิบหก รุ่นที่เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ เราจะพาไปสำรวจประสิทธิภาพ ความสามารถกล้อง ฟีเจอร์ที่ใช้ การพัฒนา เอ ไอ และกลยุทธ์ราคา คุณอาจจะประหลาดใจที่จะเห็นยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีทั้งสองรายนี้ผลักดันซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียด ผมอยากจะฟังความเห็นของคุณก่อน คุณหวังจะเห็นอะไรใน Galaxy เอส ยี่สิบห้า บ้าง เหมือนเดิมครับทุกคน ผมขอเวลา ห้า วินาทีนะครับ ให้เพื่อนๆไปกดแชร์ คอมเมนต์ หรือ Subscribe พวกเรา แล้ว
ดูคลิปเต็มคลิกภาพโปรไฟล์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ